สิแกงหน่อไม้บัดนี้ โอ้ย มาเอาผักคุณตู่อยู่บ้านเอื้อยเด้อค่ะเด้อย่างย่างมาเอาผักคุณตู่ สองฝากฝั่งมีแต่หน่อไม้เด้อเพื่อนๆย่างเอาค่ะย่างเอาค่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปลูกเด้อค่ะเด้อนี่อันนี้ก็ของพี่สาวเพิ่นปลูกไว้เด้อค่ะเด้อ หน่อไม้ไร่เด้อค่ะเด้อ สองฝากฝั่งมีแต่หน่อไม้เด้อเพื่อนๆ ตู้ยายไลก็สิแกงหน่อไม้แต่จะแกงหน่อไม้ไร่เด้อ คุณยายไลจะแกงหน่อไม้ไร่ไม่มีผักคุณตู่ งา จักจะเอาหยังลงให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะให้เบิ่งก่อนหน่อไม้ไร่นี่ล่ะนี่ นานแล้วค่ะยังบ่ได้อัน บ่ได้กินแกงหน่อไม้โดนแล้วมื้อนี้มีโอกาส ว่างก็เลยจะทำแกงหน่อไม้ ตู้ยายไลก็สิแกงหน่อไม้แต่จะแกงหน่อไม้ไร่เด้อ คุณยายไลจะแกงหน่อไม้ไร่ไม่มีผักคุณตู่ งาสิแกงหน่อไม้บัดนี้ โอ้ย มาเอาผักคุณตู่อยู่บ้านเอื้อยเด้อค่ะเด้อย่างย่างมาเอาผักคุณตู่ ย่างยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่เพื่อนๆ มีอะไรทำหน่อไม้ไว้เนาะค่ะเนาะที่หนึ่งหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆหนึ่งหน่อไม้แล้วก็ จักจะเอาหยังลงให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะให้เบิ่งก่อนหน่อไม้ไร่นี่ล่ะนี่ มีแต่ปลาหน่อไร่เด้อเพื่อนๆปลูกเด้อค่ะเด้อเพิ่นปลูกไว้ ของน้องสาวของน้องสาวพุ่นน่ะ ยังมาเอาอยู่บ้าน เอื้อยพี่ละ ฝนก็ตกทางก็จื้น ถนนลื่น ยายไลบ่ถนัดขับรถ ชมบรรยากาศบนทุ่งนายายไล เด้อ ขอพระอีตูเนี่ยเด้อ ขอสิแกงหน่อไม้บัดนี้ โอ้ย มาเอาผักคุณตู่อยู่บ้านเอื้อยเด้อค่ะเด้อย่างย่างมาเอาผักคุณตู่ ตู้ยายไลก็สิแกงหน่อไม้แต่จะแกงหน่อไม้ไร่เด้อ คุณยายไลจะแกงหน่อไม้ไร่ไม่มีผักคุณตู่ ย่างเว้าผิดเด้อค่ะเด้อปุ่นน่ะ หลายหลายค่ะเพื่อนๆ กำลังขึ้นอึกเต็มหนึ่งปุ่นน่ะ ปลูกไว้ค่ะปลูกไว้หน้านี้ไม่ ย่างคือเก่าเด้อค่ะเด้อย่างมาเอาผักอันนางตู่ นานแล้วค่ะยังบ่ได้อัน บ่ได้กินแกงหน่อไม้โดนแล้วมื้อนี้มีโอกาส ว่างก็เลยจะทำแกงหน่อไม้ คุณยายไลก็บ่ได้อยู่เด้อค่ะเด้อ เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเด้อเพื่อนๆ น้ำเยอะมาก ยายไรกำลังสิย่างนานแล้วค่ะยังบ่ได้อันบ่ได้กินแกงหน่อไม้โดนแล้วมื้อนี้มีโอกาสว่างก็เลยจะทำแกงหน่อไม้สิแกงหน่อไม้บัดนี้ โอ้ย มาเอาผักคุณตู่อยู่บ้านเอื้อยเด้อค่ะเด้อย่างย่างมาเอาผักคุณตู่เนาะค่ะเนาะคุณยายก็ทำหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆพุ่นน่ะเบิ่งแหน่หน่อไม้กิมจูเด้อค่ะเด้อโอ้ยกิมซุงโอ้ยคุณยายสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆฝนตกค่ะฝนตกฝนตกลินๆค่ะฝนตกลินตู้ยายก็สิแกงหน่อไม้แต่จะแกงหน่อไม้ไล่เด้อคุณยายจะแกงหน่อไม้ไล่ไม่มีผักคุณตู่งามชมบรรยากาศบนทุ่งนายายไลเด้อขอพระตู่ในเด้อขอตู่ยายไลก็สิแกงหน่อไม้แต่จะแกงหน่อไม้ไล่เด้อคุณยายจะแกงหน่อไม้ไล่ไม่มีผักคุณตู่งามมีปลาพะบ่ยากปลายากแกงหน่อไม้โอ้สวยงามสวยงามฮะย่างคือเก่าเด้อค่ะเด้อย่างมาเอาผักอันนางตู่เว้าผิดเด้อค่ะเด้อพุ่นน่ะหลายหลายค่ะเพื่อนๆกำลังขึ้นอึกเต็มหนึ่งพุ่นน่ะปลูกไว้ค่ะปลูกไว้หน้านี้ไม่มีปลาพะบ่ยากปลายากแกงหน่อไม้โอ้สวยงามสวยงามฮะเว้าผิดเด้อค่ะเด้อพุ่นน่ะหลายหลายค่ะเพื่อนๆกำลังขึ้นอึกเต็มหนึ่งพุ่นน่ะปลูกไว้ค่ะปลูกไว้หน้านี้ไม่มีปลาพะบ่ยากปลายากแกงหน่อไม้โอ้สวยงามสวยงามฮะคุณยายไรก็บ่ได้อยู่เด้อค่ะเด้อเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเด้อเพื่อนๆน้ำเยอะมากยายไรกำลังสิย่างมาเอาอยู่บ้านเอื้อยพี่ละฝนกระตกทางกระจื้นถนนลื่นยายไรบ่ถนัดขับรถตู้ยายไรก็สิแกงหน่อไม้แต่จะแกงหน่อไม้ไล่เด้อคุณยายไรจะแกงหน่อไม้ไล่ไม่มีผักคุณตู่งาหน้าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะยายไรก็เอาผักคุณนางยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่เพื่อนๆ คุณยายทำหน่อไม้ไว้เนาะค่ะเนาะที่หนึ่งหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆนึ่งหน่อไม้ตะกลางยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่เพื่อนๆ คุณยายทำหน่อไม้ไว้เนาะค่ะเนาะที่หนึ่งหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆนึ่งหน่อไม้ตะกลางยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่เพื่อนๆ คุณยายทำหน่อไม้ไว้เนาะค่ะเนาะที่หนึ่งหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆนึ่งหน่อไม้แล้วก็ ย่างคือเก่าเด้อค่ะเด้อย่างมาเอาผักอันนางตู่ ย่างเอาค่ะย่างเอาค่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปลูกเด้อค่ะเด้อนี่อันนี้ก็ของพี่สาวเพิ่นปลูกไว้เด้อค่ะเด้อ หน่อไม้ไร่เด้อค่ะเด้อ ก็จักสิเอาหยังลงให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะให้เบิ่งก่อนหน่อไม้ไร่นี่ล่ะนี่ เนาะค่ะเนาะคุณยายก็ทำหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆพุ่นน่ะ เบิ่งแหน่ หน่อไม้กิมจูเด้อค่ะเด้อ โอ้ยกิมซุงโอ้ยคุณยาย ย่างคือเก่าเด้อค่ะเด้อย่างมาเอาผักอันนางตู่ ตู้ยายก็สิแกงหน่อไม้แต่จะแกงหน่อไม้ไร่เด้อ คุณยายจะแกงหน่อไม้ไร่ไม่มีผักก้นตู่ งานบ้านคุณยายปลูกบ่ติด ทางมาเอาอยู่บ้าน เอื้อยพี่ละ ฝนก็ตกทางก็จื้น ถนนลื่น ยายบ่ถนัดขับรถโอ้ยแกงหน่อไม้ พุ่นน่ะ ห้ามแต่เพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝนตกค่ะฝนตกฝนตกลินๆค่ะ ฝนตกลินตู้ยายก็สิแกงหน่อไม้แต่จะแกงหน่อไม้ไร่เด้อ คุณยายจะแกงหน่อไม้ไร่ไม่มีผักก้นตู่ งาเบาพิษเด้อค่ะเด้อพุ่นน่ะ หลายหลายค่ะเพื่อนๆ กำลังขึ้นอึกเต็มหนึ่งพุ่นน่ะ ปลูกไว้ค่ะปลูกไว้หน้านี้ไม่ ขะแยงอยู่สายข้านลงไปให้นาเนาะ พุ่นน่ะได้แล้วค่ะเพื่อนๆได้แล้วยายก็จะไปทำแกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อ ตู้ยายก็สิแกงหน่อไม้แต่จะแกงหน่อไม้ไร่เด้อ คุณยายจะแกงหน่อไม้ไร่ไม่มีผักก้นตู่ ย่างเอาค่ะย่างเอาค่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปลูกเด้อค่ะเด้อนี่อันนี้ก็ของพี่สาวเพิ่นปลูกไว้เด้อค่ะเด้อ หน่อไม้ไร่เด้อค่ะเด้อ มีแต่ปลาไหลคนละใหญ่ย่าง ยังบ่มีงานส่งหัวหน้าค่ะเพื่อนๆ หน้านี่หน้าหน่อไม้ บ้านคุณยายปลูกบ่ติด ยังมาเอาอยู่บ้านเอื้อยพี่ละ ฝนกระตกทางกระจื้น ถนนลื่น อะไรบุถนัดขับรถ มีป่าพะบ่ยากป่ายากแกงหน่อไม้ โอ้สวยงามสวยงาม ฮะ คุณยายไรกับบริยูเด้อค่ะเด้อ เบื้องน้ำเบื้องน้ำเด้อเพื่อนๆ น้ำเยอะมาก ยายไรกำลังสิย นานแล้วค่ะยังบ่ได้อัน บ่ได้กินแกงหน่อไม้โดนแต่เมื่อนี้มีโอกาส บ้างก็เลยจะทำแกงหน่อไม้ ชมบรรยากาศบนทุ่งนายายไร เด้อ ขอพระตูในเด้อ ขอคุณยายไรกับบริยูเด้อค่ะเด้อ